ต้องคนตัวน้อยๆนั่นน่ะ น้อยแล้วจะเอามันมาแปะก่อน มันถ้าอยู่เลิกหลายโยมแม่ว่าเออพี่ว่า ถ้าคนลงไปสักบนตัวหลวงแหนอะไร ลงไอ้น่ะ ไอ้เนี่ยกะ มันก็เข้าบ้านไปบอกแม่มันว่าแม่อีแม่ประธาน ไปพอกับหมอคนยัดตกอยู่ในท่ออย่างมันว่าอ่ะเขาก็ฟังจอดรถแล้วมาดูไง โอ้ย มันว่ามันอยู่ในห้างตะวาละมันเอิ้นบอกเองอ่ะ ได้ก็ มันเข้าไปได้
โอ้ยหลังแดง นอนลงเลยไอ้นอนลง มันงงก็นี่อยู่กะ อยู่ที่มืดอ่ะ กำลัง งงอยู่
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนแป๊บนึงนอนแป๊บนึง
เอิญ อยู่เนี่ย เอิญตั้งมาละ
นี่มา2 วัน
เอิญออกแล้วก็ไอ้เมานี่มันยังมาตกแค่ตกมาเอาปล่อยมันเนาะ
ปากแง่
เดี๋ยวจะไปตรวจสุขภาพ2 วัน
มันมีคนมาแบบเดินผ่านนะครับแบบ
ได้ยินแต่ไม่ยังไม่รู้
ไม่รู้ครับช่วยด้วยผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
จริงเปล่า
ครับผม ตลอดเวลาเลยครับ มันเป็นแบบช่อง กองน้ำครับผมช่องกองน้ำอยู่ครับ แต่น้ำเชี่ยวครับพยายามให้เขาอยู่ด้านข้างครับผมถ้าเข้ามากลางคือไหลลงกลาง
การป้องกันน้ำ
มันเป็นโป่งโล่งมาครับโล่งนะครับผมนี่ครับตั้งแต่ช่องนี้โล่งมาครับผมแล้วก็ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยคือจะไหลไปอยู่ช่องกลางนะครับไหลเลยแล้วก็ผมพยายามให้เขาอยู่ข้างๆครับ
น้ำจะได้ไม่ผ่าเข้าไปไง
ครับเพราะว่าน้ำเชี่ยวมากเลย
ถ้าพาเข้าไปนี่คือตายเลย
ตายผมติดแล้วครับผมเพราะว่าลงไปปุ๊บคือไม่มีอากาศหายใจแล้วครับผม
เห็นไหม
ครับผมจะไม่มีอากาศหายใจเลย
ใช่นั่นเข้าไป
ตอนเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยต้องผูกเชือก
ครับคือเขาแบบเมาครับเมาน้ำสำลักน้ำนะผมต้องปลุกตลอดครับผมเพราะเขาไม่มีแรงครับไม่มีแรงที่ช่วยตัวเองเลย
แล้วตะกี้เขาเกี่ยวอะไรไว้
เขามีเหล็กครับเหล็กที่โผล่มาครับเขาจับไว้ครับผม
เหรอ
ครับเหล็กที่โผล่
ถ้าไม่มีนะ
ถ้าไม่มีเหล็กคือเข้ามาแล้วครับ
ที่ลูกลงไปตอนแรกเขายังกลับมานั่นไว้อยู่ก่อน
ครับช่วยด้วยเสียงตลอดเลยครับ มีเสียงแบบ
แม่เอิ้นตลอดเอิ้นเขาก็เอิ้นตอบแม่ตลอด
ครับผม นะครับ
ได้ยินตั้งแต่ตะวา
โอ้ฮะเนี่ยมันดังเมื่อวานนี้นะครับ
แล้ว
ได้ยินแล้วมุดจะไปบอก
ไม่
ไม่รู้เสียงใคร
ตอนแรกๆผมได้ยินคิดว่ามันเสียงกล้องออกไปอยู่ข้างนอกนึกว่าไอ้คนเมาเหล้าเนาะเราไม่สนใจเดี๋ยวมันเมาหายไปแล้วก็ มันก็จะลุกไปเอ๊ะอะไรวะวันนี้ก็ได้ยินอีก